สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงหมูใส่มะเขือนะครับเมนูนี้เมนูโปรดโจ๊กเลยจะสังเกตว่าโจ๊กทำบ่อยมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนก็จะมีเนื้อหมูวันนี้ใช้เป็นหัวไหล่หมูนะครับมันจะมีมันแทรกนิดๆนึงนะครับเพราะว่ามันจะฉ่ำหน่อยเวลาที่เรามาแกงนะครับไม่แข็งกระด้างเกินไปพริกแกงโจ๊กโขลกไว้แล้วเป็นพริกแกงเผ็ด แต่ถ้าใครที่ซื้อพริกแกงมานะครับหรือว่าใครที่โขลกพริกแกงเองโจ๊กแนะนำแบบนี้ถ้าเราโขลกเองให้เราใส่ กะปิลงไปด้วยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อพริกแกงมาเราก็ต้องใส่กะปิอยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะโขลกเก็บไว้ใช้เยอะๆแบบโจ๊กเนี่ยก็โขลกโดยที่ยังไม่ต้องใส่กะปิแล้วก็ใส่กระปุกกระแอบครับใส่ตู้เย็นพักเอาไว้ได้ใช้ได้เป็นสัปดาห์2สัปดาห์ได้เลยนะครับถ้าทำสดๆใหม่ๆนะแล้วก็แช่เย็นเอาไว้เลยหรือว่าแช่แข็งก็ได้ครับ ใบมะกรูดครับ ใบโหระพา น้ำสะอาดนะครับวันนี้เราไม่แกงกะทิเราจะแกงใส่น้ำธรรมดานะครับน้ำมันสำหรับผัดพริกแกงให้หอมนะครับเล็กน้อย โจ๊กใส่มะเขือเปราะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปหั่นแช่น้ำเกลือนะครับช่วยให้มันไม่ดำนะครับมะเขือพวงแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับ ปรุงรสชาตินะครับจะมีน้ำปลาน้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรสหมู มีแค่นี้นะครับแล้วก็กะปิอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเราเริ่มก่อนเลยมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยครับ ในส่วนของส่วนผสมนะครับก็เดี๋ยวเริ่มจาก เนื้อหมูก่อนเลย เนื้อหมูเนี่ยวันนี้โจ๊กใช้ประมาณ300กรัมนะครับอัตราส่วนโดยละเอียดเนี่ยเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนให้ด้านล่างสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะครับ หรืออนาคตใครอยากดูย้อนหลังไปดูมาดูในช่องนี้ก็ได้เสิร์ชในช่องโจ๊กชื่อเมนูหรือว่าไปดูในเว็บไซต์ของโจ๊กก็ได้โจ๊กทยอยทำลงเรื่อยๆนะครับ ก็โจ๊กเลือกแบบว่าหัวไหล่สะโพกอะไรแบบนี้ที่มันมีมันนิดนึงนะครับแต่ถ้าใคร ชอบแบบไม่มีมันเลยก็ได้ครับ พยายามหั่นขวางลายเนื้อ ริ้วมันสวยดี <laughs> ความเหนียวไม่ต่างกันมากหรอกครับเนื้อหมูถ้าแบบว่าเราได้เนื้อหมูที่มันเป็น หมูที่เขาทำมาสำหรับขายเนื้อนะครับความเหนียวมันไม่ต่างหรอกฮะ เนี่ยครับเวลาเราหั่นขวางเนื้อมันจะสวยแบบนี้ เวลาทำอาหารมันก็จะสุกง่ายอีกอย่างหนึ่งมันก็จะกินง่ายด้วยครับเพราะว่าความยาวของเส้นเนื้อมันถูกตัดไปในกรณีที่เนื้อมันเหนียวนะฮะ หมูถ้าจะเหนียวสังเกตนะครับมันจะมักจะเหนียวบริเวณที่มันมีเอ็นแบบนี้ คือเอ็นแบ่งสำหรับเนื้อนะครับแต่ถามว่าเหนียวเกินไปไหมก็ทานได้ครับไม่ได้ยาก แต่ถ้าใครเคี้ยวไม่ไหวแล้วก็หลีกเลี่ยงนิดนึงเลาะออกได้ครับ เรียบร้อยนะครับในส่วนของเนื้อหมูจะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้300กรัมนิดๆนะครับแต่ตีสัก300กรัมกลมๆนะครับเดี๋ยวอัตราส่วนจะเขียนให้ข้างล่าง มาถึงในส่วนของมะเขือนะครับโจ๊กจะใช้น้ำสะอาดธรรมดานะครับแล้วก็เกลือป่นที่ใส่ประมาณสัก ครึ่งช้อนนิดๆนะครับ แล้วก็ตีให้ละลาย ง่ายๆแค่นี้เลยครับน้ำเกลือนะครับ เสร็จแล้วพักเอาไว้ก่อน มะเขือเปราะนะครับวันนี้ต้องใช้ประมาณนับกัน1 2 3 4 5นะครับ ตัดขั้วเดี๋ยวโจ๊กแนะนำ อันนี้วิธีการดูมะเขือนะครับ ถ้าลูกกลมๆขั้วสั้นๆแบบนี้คืออ่อนแต่ถ้า ขั้วเริ่มยาวเนี่ยจะเริ่มแก่นะครับ แต่วันนี้เราไม่มีแก่จัดให้ดู อันนี้พอได้อันนี้ จะเป็นมะเขืออ่อนอยู่นะครับ ก็หั่นขั้วออก ผ่ากลางถ้าใครชอบชิ้นใหญ่ก็ผ่าสี่อย่างวันนี้โจ๊กชิ้นใหญ่หน่อยก็ผ่าสี่นะครับ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ สังเกตดูนะครับอย่างที่โจ๊กบอกถ้าขั้วสั้นเนี่ย ขั้วความหมายของขั้วสั้นคือตรงนี้นะครับตรงนี้มันให้ดู นี่นะฮะ ถ้ามันเลื่อนลงมาถึงกลางลูกอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่จะมะเขือแก่แล้วนะครับอันนี้ความรู้โจ๊กนะถ้าใครมีความรู้ที่มันแตกต่างจากนี้แนะนำได้ครับมาคุยกันได้ เนี่ยฮะมันจะเป็นมะเขืออ่อน เวลาเราไปเลือกนะครับพยายามเลือกดู คือมันก็ไม่เชิงมะเขืออ่อนแต่มันเป็นมะเขือที่กำลังดีสำหรับในการทำอาหารนะครับ เม็ดไม่แข็งเกินไปอะไรแบบนี้ อันนี้จะเห็นไหมอย่างที่โจบอกครับอันนี้จะค่อนข้างแข็งหน่อย เม็ดเริ่มมาแล้วอันนี้ก็ลูกใหญ่นะครับเราก็จะหั่นหก มันจะได้สุกพร้อมๆกันครับพยายามหั่นให้มันเป็นชิ้นเท่าๆกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับเราก็แช่เอาไว้พักใหญ่ๆเลยนะครับรอจนกว่าน้ำมันจะเปลี่ยนสีเนี่ยแล้วมะเขือมันก็จะไม่ดำ เวลาที่เรานำไปปรุงอาหารนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยอันดับแรกก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปเล็กน้อยนะครับเราจะผัดพริกแกงก่อนกับกะปิให้หอมนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็จะเป็นพริกแกงนะครับอันนี้ก็พริกแกงเผ็ด ตามด้วยกะปิครับ อย่างที่โจ๊กบอกนะครับโจ๊กจะโขลกพริกแกงใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้จะยังไม่ได้ใส่กะปิแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนโขลกพริกแกงสดๆใหม่ๆก็สามารถ ใส่กะปิไปพร้อมกันเลยก็ไม่ต้องใส่กะปิเพิ่มแล้วนะครับ ผัดให้หอมสักครู่หนึ่งก่อนฮะ พอพริกแกงเริ่มหอมนะครับก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับตามลงไปได้เลย ลดไฟนิดนึงก่อน ผัดจนเนื้อหมูเริ่มสุกก่อนนะครับ มันจะพริกแกงมันจะเกรียมๆนิดนึงมันจะหอมนะ ระหว่างผัดเนี่ยโจ๊กจะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับมันจะได้มีกลิ่นหอมอยู่ในหมูด้วย ดับคาวไปในตัวนะครับ พอเนื้อหมูเริ่มสุกแล้วนะครับก็เดี๋ยวใส่น้ำได้เลยครับ น้ำเยอะหน่อยนะครับเอาไว้คลุกข้าว อัตราส่วนเดี๋ยวโจ๊กเขียนให้ด้านล่างครับ คราวนี้เราก็จะรอจนกว่าน้ำแกงจะเดือดขึ้นมาอีกรอบแล้วก็เนื้อหมูสุกดีครับ โอเคครับตอนนี้โจ๊กตั้งมาจนเนื้อหมูสุกแล้วนะครับ เนื่องจากเราหั่นค่อนข้างบางนะครับจะสุกค่อนข้างง่าย พอเนื้อหมูสุกแล้วก็จะเป็นมะเขือนะครับมะเขือเปราะนะครับที่เราหั่นแช่น้ำเกลือเอาไว้เมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปได้เลย แล้วก็มะเขือพวงครับ โอเคเดี๋ยวรอมะเขือสุกสักครู่ครับ ตอนนี้นะครับมะเขือเริ่มสุกแล้วนะครับใครชอบมะเขือที่ สุกกำลังดีไม่ต้องตั้งนานเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะเละแต่ถ้าใครที่ชอบเละๆหรือว่าทำให้ผู้ใหญ่ทานก็ตั้งนานอีกสักครู่หนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยเริ่มจากน้ำตาลปี๊บนะครับ โจ๊กจะทานติดหวานนิดหน่อยนะครับ อัตราส่วนของโจ๊กจะเป็นรสชาตินี้ถ้าใครไม่ชอบไปปรับรสเอานะครับแล้วก็น้ำปลาครับ ผงปรุงรสหมู น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับเพราะว่าเรามีกะปิลงไปแล้ว แต่แกงไทยเนี่ยมันจะต้องมีรสเค็มเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะ คราวนี้เราก็รอจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายนะครับ น้ำจะเยอะนิดนึงอย่างที่บอกเพราะว่าโจ๊กจะเอาไว้คลุกข้าวนะครับนี่น้ำจะสี น่าทานแบบนี้เลย ตอนนี้น้ำตาลปี๊บละลายแล้วนะครับก็ โรยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบลงไป ตามด้วยใบโหระพานะครับเร่งไฟแรงๆนะครับ ใครจะเปลี่ยนเป็นใบกะเพราก็ได้นะครับแต่ถ้าใบกะเพราเนี่ย ตัดน้ำตาลออกนะครับมันจะเป็นแกงป่าเค็มๆมันจะมีรสกลมกล่อมจากมะเขือจากอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้มันจะออกหวานเลยใส่ใบโหระพานะครับ นี่นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลย ตั้งจนกว่าทุกอย่างจะสุกดีนะครับทั้งใบโหระพาแล้วก็พริกแกงเราจะได้ไม่บูดง่ายครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับปิดไฟได้ แกงมะเขือใส่หมูของโจ๊กนะครับหน้าตาออกมาประมาณนี้เลยหมูจะชิ้นบางนิดนึงแล้วก็ใหญ่หน่อยนะครับมันจะบางๆใหญ่ๆจะทานง่าย มะเขือจะไม่ดำเพราะว่าเราแช่น้ำเกลือเรียบร้อยนะครับน้ำแกงสีสดใส อัตราส่วนเนี่ยโจ๊กเขียนให้ที่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้วิธีทำก็ตามในวิดีโอเลยนะครับ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊กนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า วันนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ